พาไปดูเทรนด์ต่างหูของลิซ่าใน MV Rockstar กลับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ อิ๊กคิว พ่อค้าเพชรจากร้าน ilovegems นะครับช่องนี้มีนานาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของอัญมณีและก็เครื่องประดับนะครับที่มาอัปเดตให้ฟังกันทุกสัปดาห์เลยทีเดียวอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับก็คงจะได้ดู MV Rockstar ของลิซ่ากันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและอย่างที่ทุกคนทราบนะครับว่าลิซ่าของเรานะครับไม่ว่าจะจิบจับของอะไรก็ตามนะครับรับรองว่าจะสวยจะดังจะปังกันอย่างแน่นอนเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นกระเป๋านะครับไม่ว่าจะเป็นป๊อปมานะครับหรือใดๆก็ตามนะครับและรอบนี้นะครับอีกก็อยากจะให้ทุกคนนะครับโฟกัสไปดูที่ต่างหูสามคู่นะครับที่ลิซ่าเขาได้ใส่ใน MV เพลง Rockstar เพลงนี้นะครับใน MV นะครับจริงๆต้องบอกว่ามีอยู่ทั้งหมดสี่ชุดด้วยกันนะครับแต่ว่าชุดสุดท้ายนะครับก็เป็นชุดที่ปิดใบหูนะครับทำให้มองไม่เห็นตัวต่างหูนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเราก็จะโฟกัสอยู่ที่สามชุดเท่านั้นนะครับชุดที่หนึ่งนะครับก็จะเป็นชุดสีดำนะครับซึ่งยืนอยู่บนกลางถนนเยาวราชนะครับชุดนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเป็นชุดที่แบบว่าจัดเครื่องประดับเต็มยศเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นต่างหูนะครับแหวนสร้อยข้อมือสร้อยคอนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าชุดนี้เนี่ยประเด็นสำคัญนะครับที่อยากจะให้โฟกัสก็คือต่างหูนะครับซึ่งต่างหูของคู่นี้เนี่ยก็จะเป็นลักษณะเป็นรูปดาวห้าแฉกนะครับซึ่งห้อยเรียงลงมาทั้งหมดสามดาวด้วยกันนะครับก็ต้องบอกว่าเป็นลักษณะอะไรที่แบบโดดเด่นดูใหญ่ดูเต็มมากนะครับซึ่งต้องบอกนะครับว่าอีกก็ลองกะขนาดแล้วนะครับก็น่าจะอยู่ประมาณที่ เก้าถึงสิบ เซนได้เลยนะครับซึ่งต่างหูรูปดาวชิ้นนี้นะครับก็เป็นสไตล์แบบเมทัลลิกหน่อยนะครับซึ่งเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะครับก็มีความวาวนะครับแสดงออกถึงความล้ำสมัยมากเลยทีเดียวนะครับและสัญลักษณ์ที่เอามาใช้ในงานนี้นะครับก็คือสัญลักษณ์รูปดาวนะครับดวงดาวนะครับก็เปรียบเสมือนแสงสว่างนะครับในยามค่ำคืนนะครับและดวงดาวแบบนี้นะครับในแสงสว่างแบบนี้ก็เปรียบเสมือนความหวังนะครับซึ่งความหวังนะครับก็จะนำมาซึ่งสิ่งดีๆมาสู่ชีวิตของทุกๆคนผู้สวมใส่แบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าต่างหูรูปดาวนะครับรับรองนะครับว่าอินเทรนด์มาอย่างแน่นอนเลยทีเดียวเมื่อลิซ่าสวมใส่แบบนี้นะครับไปดูซีนที่สองกันบ้างนะครับซีนที่สองนะครับเป็นช่วงที่ลิซ่านะครับเต้นอยู่ท่ามกลางแดนเซอร์ทั้งหนึ่งร้อยคนนะครับซึ่งเป็นชาวไทยทั้งหมดด้วยนะครับอ่ะซีนนี้นะครับความโดดเด่นนะครับก็จะอยู่ที่ลิซ่านะครับสวมอยู่ในชุดสีขาวในแบบนี้นะครับซึ่งต่างหูที่เขาใส่นะครับก็จะเป็นลักษณะเป็นต่างหูห่วงทรงขนาดใหญ่นะครับซึ่งมีประดับเพชรระยิบระยับนะครับอยู่ด้านบนนะครับและตัวต่างหูนะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นเงาเงาใสๆลงมาแบบนี้นะครับซึ่งซีนนี้นะครับก็จะเป็นซีนครึ่งตัวของลิซ่านะครับซึ่งก็จะทำให้เรามองเห็นเครื่องประดับที่ชัดเจนนะครับก็คือต่างหูที่มีลักษณะทรงใหญ่เด่นๆอยู่บนหูของลิซ่าแบบนี้นะครับ ลักษณะของต่างหูห่วงแบบนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะของการเป็นวงกลมนะครับวงกลมนะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์นะครับของความไม่มีที่สิ้นสุดนะครับหรือความเป็นนิรันดร์แบบนี้ได้เลยทีเดียวนะครับลักษณะของต่างหูห่วงแบบนี้นะครับก็จะช่วยนะครับส่งเสริมนะครับของความเป็นอิสระนะครับแล้วก็เสริมของความมั่นใจมาสู่ผู้สวมใส่นะครับเพราะฉะนั้นครับรับรองได้นะครับว่าใครอยากสวยเหมือนลิซ่าก็จัดต่างหูห่วงทรงใหญ่ๆแบบนี้ไปได้เลยนะครับ และมาถึงชุดสุดท้ายนะครับก็จะเป็นชุดที่ลิซ่านะครับอยู่ในชุดเสื้อรูปดาวแบบนี้นะครับซึ่งชุดนี้นะครับความโดดเด่นนะครับของเครื่องประดับอยู่ที่ต่างหูนะครับลิซ่าใส่ต่างหูอย่างเดียวนะครับสำหรับชุดนี้เลยนะครับและต่างหูนะครับที่โดดเด่นมากๆนะครับก็คือ earcuff ในชุดนี้นะครับด้านหนึ่งนะครับก็จะใส่ earcuff นะครับและอีกด้านหนึ่งก็จะเป็นต่างหูแป้นนะครับซึ่งรูปนี้ดูยากมากๆนะครับอีกพอสดูหลายรอบมาครับก็ยังไม่ชัดเจนนะครับว่าอีกด้านหนึ่งใส่อะไรอยู่แบบนี้นะครับแต่ก็เห็นนะครับว่าเป็นแบบลักษณะเงินเงินคล้ายๆต่างหูแป้นนะครับอ่ะกลับมาที่ต่างหู earcuff กันบ้างนะครับ earcuff ชิ้นนี้นะครับก็จะมีความโดดเด่นมากๆเลยทีเดียวครับเป็นลักษณะถ้ามองภาพคล้ายๆนะครับก็จะรู้สึกถึงแบบลักษณะเหมือนคล้ายๆกับพันธะเคมีอะไรแบบนี้นะครับซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับก็เป็นลักษณะสองอย่างที่เอามาประกอบกันครับก็คือคล้ายๆกับรูปทรงกระบอกนะครับเป็นลักษณะลายเชื่อมแล้วก็ลักษณะที่เป็นทรงกลมนะครับเชื่อมกันไปเชื่อมกันมาแบบนี้นะครับซึ่งต่างหูลักษณะ earcuff ชิ้นนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีความโดดเด่นมากเลยทีเดียวนะครับถ้าจากเห็นภาพนะครับต้องบอกได้เลยว่ามองไกลๆก็เห็นมองใกล้ๆก็เห็นมีความลักษณะที่โดดเด่นนะครับและก็ยังคงเป็นสไตล์ของ metallic เหมือนเดิมครับแสดงออกถึงความล้ำสมัยนะครับและความมั่นใจมาสู่ผู้สวมใส่ก็ครบกันไปแล้วนะครับสำหรับต่างหูทั้งสามชิ้นนะครับที่ลิซ่าได้เลือกนำมาใส่ใน MV Rockstar นี้นะครับและทุกๆท่านล่ะครับชอบชิ้นไหนนะครับมาคอมเมนต์กันข้างใต้นี้ได้เลยนะครับอ่าแต่ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าสามเทรนด์นี้นะครับก็จะเป็นเทรนด์ที่ฮอตฮิตในช่วงปลายปีนี้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจต่างหูสไตล์ไหนนะครับก็สามารถติดต่อ อี คิว พ่อค้าเพชรจาก ilovegems ได้เลยนะครับโอเคนะครับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับกับ อี คิว พ่อค้าเพชรวันนี้ก็ต้องไปแล้วนะครับสวัสดีครับ